สวัสดีครับ เชื่อว่าตอนนี้คุณครูหลาย ๆ ท่านก็คงเครียดในเรื่องของการสอนออนไลน์อยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าจะเครียดกว่าการสอนออนไลน์ก็คือ คุณครูน่าจะเครียดในเรื่องของการเปิดกล้องสดหรือว่ากล้องเว็บแคมนะครับ ซึ่งบางครั้งครูอาจจะยังไม่พร้อมนะครับในการเปิดกล้อง แต่วันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีฟิลเตอร์ตัวหนึ่งในการแนะนำในการเปิดหน้ากล้องของคุณครูที่ทำให้คุณครูนั้นดูดีขึ้นนะครับ สวยหล่อขึ้นภายในคลิกเดียวนะครับ ถ้าคุณครูสนใจและพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกไปที่ Google ก่อนนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Snap Camera เสร็จแล้วคุณครูก็เลื่อนลงมานะครับ นี่มาดูตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนบอกไว้ว่า Snap Camera คุณครูก็คลิกไปตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมาหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ มาดูซิว่าตัวนี้มันเป็นฟิลเตอร์สามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่แบบตลกแบบนี้ก็มีนะครับ มาดูซิว่ามีแบบอื่นอีกไหม ตรงนี้นะครับ นี่มาดูซิว่าสิ่งที่ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ทำได้มีอะไรบ้าง แบบตลกแบบนี้ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ไหมครับ มีให้เลือกเยอะมาก นี่แบบนี้ก็ทำได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นลักษณะของการ stream เกมนะครับไหมครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้ไหมหัวร้อนนะครับ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับอ่าคราวนี้เรามาลองกันเลยนะครับว่าเวลาเราเอาไปใช้แล้วเป็นยังไงอ้าวมาคลิกตรงนี้นะครับ เลือกคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ มาติ๊กถูกตรงนี้ก่อน แล้วก็มาติ๊กถูกตรงนี้ที่บอกว่า I'm not a robot นะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็มาเลือกดูว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้เนี่ยมันเป็น Mac ไหม หรือว่าเป็นแบบ พี ซี ทั่วไป ของผมเป็นแบบ พี ซี ทั่วไปก็เลือกตรงนี้นะครับในนี้ก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดสำหรับคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เป็นแบบ พี ซี นะครับ คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วตัวนี้มันก็จะดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาไว้ในเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตัวฟิลเตอร์ Snap Camera เนี่ยสามารถใช้ในเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ในการสอนออนไลน์ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใช้ร่วมกับ Google Meet ก็ได้ ใช้ร่วมกับ Zoom ก็ได้ หรือใช้ร่วมกับ โอ บี เอส ก็ได้ อันนั้นมันน่าจะตอบโจทย์ลักษณะของการสอนของครูหลาย ๆ ท่าน ที่อาจจะมีลักษณะการสอนที่แตกต่างกันนะครับ ใช้เกี่ยวข้องกับตัวไหนก็ได้ทั้งหมดเลย พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วมาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Show in Folder นะครับ ไปเปิดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องของเรา นี่ ตัวนี้จะเห็นได้ว่าโปรแกรมมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนั้นเราก็ติดตั้งก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ขึ้นมาตรงนี้ก็กดคำว่า yes นะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็กด next นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็กด install นะครับ โปรแกรมมันก็จะรันไปเรื่อยๆ จนลงสำเร็จเรียบร้อย ตอนนี้ผมลงไปแล้วนะครับ คุณครูก็คลิกตรงนี้แล้วก็โปรแกรมก็จะรันแล้วก็ลงเสร็จเรียบร้อย ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้ผมลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอลงเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาโชว์ตรงหน้าจอของเราตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือตัวฟิลเตอร์ที่เราจะใช้นะครับ ทีนี้ก่อนที่คุณครูจะใช้ในการสอนออนไลน์เนี่ย คุณครูให้มาดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ที่ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ Snap Camera อันนี้คือหน้าสดมากๆนะครับเนี่ย มันมากนะครับ นี่ อันนี้คือยังไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะครับ หน้าเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นแบบไหนครับเนี่ยสมมติผมลองตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่มีฟิลเตอร์ขึ้นมาให้ใช้นะครับ หรือแบบตรงนี้ได้ไหมนี่อันนี้ work ทำงานที่บ้าน at home แบบนี้เลยนี่ โอ้โห เท่มากนะครับอ่าแต่ว่าผมแนะนำตัวนี้นะที่ผมใช้ประจำนะครับ ดีมากเลยตัวนี้ ตัวนี้พิมพ์ search หาตัวนี้เลย search หาตัวนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า face make up นะครับอ่าผมใช้ตัวนี้ประจำนี่ตัวนี้นะครับ คลิกเดียวครับ นี่นะครับ ดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่หล่อมาก แป๊บเดียวคลิกเดียวเองนะครับ ทีนี้แล้วเราจะใช้ยังไงในกรณีที่เราจะสอนออนไลน์นะครับ นี่ตอนนี้มันตัวโปรแกรมก็รันไปเรื่อยๆนะครับ กล้องก็เปิดหน้าเราก็จะดูดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี้ถ้าสมมติคุณครูจะสอนออนไลน์นะครับ ถ้าคุณครูจะสอนโดยใช้โปรแกรม Meet นะครับ ผมก็จะเข้า meet dot google dot com นะครับ สมมติผมสร้างลิงก์ไว้แล้วนะครับ ผมใช้ลิงก์ตัวนี้แล้วกันนะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วม นี่เห็นไหมครับ โอ้โห หน้าตาดูใสมากๆนะครับ คลิกเข้าร่วม นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือจากกล้องที่เราใช้ฟิลเตอร์นะครับ ดูสิครับ หน้าใสมากนะครับ อันนี้ในกรณีที่คุณครูใช้ร่วมกับโปรแกรม Google Meet นะครับ เนี่ยคุณครูก็จะมาเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ แล้วแต่คุณครูชอบนะนะครับ เอาตลกตลกให้นักเรียนมีบรรยากาศในการเรียนที่สนุกสนานก็ได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างแรกก็คือ Google Meet นะครับ ต่อไปลองตัวอย่างอย่างอื่นหน่อยนะครับ สมมติถ้าคุณครูใช้ Zoom ในการสอนนะครับผมคลิกตรงนี้แล้วกันนะ ในกรณีที่ใช้ Zoom นะครับ ถ้าใช้ Zoom ก็มาตรงนี้นะครับ New Meeting เห็นไหมครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็ยังใช้ได้กับโปรแกรม Zoom อยู่นะครับเนี่ยหน้าผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หล่อใสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของตัวที่สองก็คือของโปรแกรม Zoom นะครับ ทีนี้ตัวอื่นได้ไหมอย่างที่บอกไปก็คือของ โอ บี เอส ใช่ไหมครับนี่ผมลอง โอ บี เอส นะครับ ดูซิว่า โอ บี เอส เป็นไงนี่เห็นไหมครับ โอ บี เอส ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับฟิลเตอร์ตัวนี้ ก็ยังใช้ได้กับ โอ บี เอส นะครับ สวยหล่อหน้าใสเหมือนเดิมนะครับ เป็นไงครับน่าสนใจไหมครับ ในการที่คุณครูจะนำฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับไปใช้ในตอนสอนออนไลน์นะครับซึ่งคุณครูไม่ต้องกังวลอีกแล้วในการเปิดกล้องนะครับ ให้นักเรียนกังวลแทนเรานะครับตอนนี้คุณครูมีแอปตัวช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าคุณครูชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ถือว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีคลิปดีๆใหม่ๆมาให้คุณครูได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ